สวัสดีค่ะ พบกับช่องของสวนสามสี ยามเย็นนะคะ วันนี้กลางวันอากาศร้อนอบอ้าวเลยนะคะ วันนี้แม่ค้าเข้าไปในสวนนะคะ ได้นำปุ๋ยไปใส่สวนมานะคะ พอกลับมาก็รีบกลับมาทำคลิปนะคะ ตอนนี้ก็พบค่ำแล้วนะคะ อ่าแต่ว่าแสงแดดก็ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวถ่ายภาพออกมา ถ้าแสงหมดแล้วกลัวว่าสีบอนสีจะไม่สวยนะคะ แม่ค้าก็รีบเข้ามาถ่ายบอนสีบรรยากาศในสวนให้ชมนะคะ อันนี้ก็จะพามาชมบอนสีอีกเช่นเคยนะคะ อันนี้มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรมาอวดบ้างนะคะ แรกเลยนะคะก็คือชายชนนะคะ ชายชนนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้องรอลุ้นรออะไรนะคะ ก็คือสีแดงสวยเลยนะคะ นี่เขาป้ายมาแล้วนะคะ รากเดินดีทะลุทะลุแล้วนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ฟอร์มกำลังพุ่งๆนะคะ ไซส์นี้แม่ค้าแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาทนะคะ ชายชนนะคะ มีด้วยกันหลายกระถางเหมือนกันอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะแปดสิบบาทนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตะละแม่จันทรานะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ เป็นไม้อยู่ในกระถางหกนิ้ว รากเดินดีทะลุแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตะละแม่จันทรานะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะจากกระถางนี้นะคะ ก็คือเป็นไม้ที่เขาโตมาเต็มที่แล้ว แล้วทีนี้เขายุบตัวลงไปนะคะ ลงหัวไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นต้นลูกของเขาแทงขึ้นมาใหม่นะคะ กระถางนี้มีอยู่สามต้นนะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ใครสนใจก็ลองทักมาดูนะคะสำหรับการส่งนะคะที่สวนไม่มีปลายทางนะคะ ขอค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ หลังจากโอนวันนี้พรุ่งนี้ก็ส่งให้เลยนะคะ ในสำหรับการส่งนะคะ แม่ค้าก็ส่งของแทบทุกวันนะคะ ถ้ามีลูกค้าสั่งเข้ามานะคะอ๋อ อันนี้พอดีมีแขกมาเยี่ยมที่สวนนะคะ <laughs> ก็เลยชะงักไปหน่อยนะคะ อันนี้ก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเอ่ออันนี้ก็คือมนเทียนทองนะคะ มนเทียนทองอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ไซส์ใหญ่ฟอร์มใหญ่สวยนะคะ มนเทียนทองเป็นไม้เก่านะคะ นี่ค่ะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ อันนี้ก็แม่ค้าปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้ว รากเดินดีทะลุแล้วนะคะ ต่อมา แม่ค้า ก็จะมีเป็น บอนสีอันนี้ได้มาในนามตุ๊กแกใหญ่นะคะไม่ใช่ตุ๊กแกก้านดำนะคะเป็นตุ๊กแกใหญ่ตุ๊กแกพันสายสายเก่าอะค่ะ ก็คือได้มานามตุ๊กแกนะคะก็ขายไปนามตุ๊กแกใหญ่แล้วกันนะคะก็อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะรากเดินดีทะแล้วทะลุแล้วนะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่แปดสิบบาท นะคะมีด้วยกันหลายกระถางเหมือนกันนะคะเดี๋ยวลองนับดู อ๋อมีหนึ่งสองสามมีด้วยกันสี่กระถางนะคะ ก็ทักมาก่อนก็ได้ไปก่อนนะคะแล้วก็จะมี นกน้อยนำโชคนะคะนกน้อยนำโชคในกระถางหกนิ้วนะคะ เป็นไม้ที่แตกพุ่มแตกกอดีนะคะให้ลูกดีนะคะโตไวเลี้ยงง่ายนะคะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะอันนี้ก็คือรากเดินดีทะลุแล้วนะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ หกสิบบาทนะคะสำหรับนกน้อยนำโชคนะคะ นี่ค่ะไซส์นี้นะคะ อ่ารู้สึกว่ากระถางนี้จะมีอยู่ด้วยกันสามต้นนะคะคือปลูกไปต้นเดียวค่ะแต่เขาออกลูกออก ออกลูกออกหลานเขาเองนะคะก็คือเป็นฟอร์มกอนะคะก็ไปเปลี่ยนกระถางดูนะคะ ต่อมา ก็จะมี นางยักษ์เบญจกายนะคะ เบญจกายอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะก็คือไซส์ใหญ่ฟอร์มใหญ่นะคะเบญจกายเขาจะเป็นไม้แบบมีป้ายป้ายแดงมีเปื่อยๆแดงๆแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้เขายังไม่เต็มฟอร์มนะคะอันนี้แม่ค้าปล่อยอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ เอ่อมีด้วยกันอยู่สามกระถางนะคะอันนี้รากทะลุเดินดี ทะลุแล้วนะคะ แปดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูไซส์ดูขนาดนะคะหน้าไม้แบบนี้เลยนะคะ ต่อมา ก็จะมี เอ่อ สีเบญจรงค์นะคะมีด้วยกันทั้งหมดห้ากระถางนะคะ เอ่อกัดสีแล้วนะคะอยู่ในกระถางหกนิ้วรากเดินดีทะลุแล้วนะคะแม่ค้ายังไม่มีเวลาเปลี่ยนกระถางให้นะคะอันนี้ก็เป็นไม้ที่กัดสีเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ นี่ค่ะไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะ เขากัดสีแล้วนะคะเพราะว่าที่นี่ที่สวนนี้ก็คือว่ามันเป็นสแลมห้าสิบนะคะสแลมห้าสิบนะคะบางจุดก็จะเป็นสแลมแปดสิบเพราะว่ามันเป็นสแลมที่มีอยู่แล้วในสวนนะคะเป็นสแลมเก่าของคุณยายที่เคยใช้ก่อนหน้านี้นะคะพอดีแม่ค้ามาทำสวนบอนสีแม่ค้าก็ได้มาได้นำของคุณยายนะคะ มาใช้ต่อไปเลยนะคะไม่ได้ซื้อมาใหม่นะคะก็แดดก็ทะลุได้ดีแดดดีนะคะ ก็คือก็กัดสีไวหน่อยนะคะสีเบญจรงค์นะคะเขาก็จะกัดสีนะคะนี่ค่ะกัดออกมานะคะออกสีชมพูละเลื่อนะคะก็สวยดีนะคะมีอยู่ด้วยกันห้ากระถางนะคะ สำหรับสีเบญจรงค์แปดสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีดาริกานะคะ ดาริกาคลิปนี้มีอยู่สองกระถางนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะแปดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ดาริกาเป็นไม้ทำยากนะคะ กว่าจะได้ด่างสวยแบบนี้นะคะ ถ้ายังไงก็ ลองสอบถามมาพูดคุยกันได้นะคะ อันนี้ก็แปดสิบบาทนะคะ อ่า แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะเป็นบอนในสวนที่ขายดีตัวหนึ่งแล้วก็เหลือไม่กี่กระถางแล้วอะค่ะ อันนี้ ก็คือไซส์ใหญ่ฟอร์มใหญ่นะคะ ทองอุไรนะคะ เป็นไม้เก่าแก่ในสวนที่มีมานานแล้วนะคะ อันนี้ก็คือทองอุไรนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ รากเดินดีทะลุแล้วนะคะ ให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาดนะคะ นี่นะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับทองอุไรนะคะ อันนี้ก็มีห้าหกกระถางเหมือนกันนะคะ ก็ก็เหลือล็อตนี้ล็อตสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับทองอุไรนะคะถ้าแม่ค้าก็ได้ทำจำนวนไว้เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่งอกเลยนะคะ หลังจากหมดหกกระถางนี้แล้วก็ต้องรอรอบต่อไปนะคะ คือเป็นไม้ขายดีตัวหนึ่งอะค่ะ ก็คือสวยอะค่ะ เป็นไม้ที่อยู่กับแม่ค้ามานานหลายปีแล้วนะคะ เป็นไม้เก่าพูดง่ายๆเลยค่ะ ทองอุไรนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ลองทักมา สนใจทักมาดูนะคะ แล้วก็ วันนี้ที่จะมาให้ชมอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นบอน ที่สวยอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นบอนเก่านะคะ ก็คือนางสร้อยทองนะคะ นางสร้อยทองนี้เป็นบอนเก่าบอนแก่นะคะ ก็คือ นี่ค่ะรากเดินดีทะลุแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเขาแตกพุ่มแตกกอเองเขานะคะ แม่ค้าปลูกไปแค่ต้นต้นเดียวนะคะ ฟอร์มใหญ่ไซส์ใหญ่อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะนี่เลยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับนางสร้อยทองนะคะ มีทั้งหมดสามกระถางนะคะ สนใจก็ลองทักมาดูนะคะ แล้วก็จะมีพวงซับนะคะ พวงซับอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ เป็นไม้สีชมพูเข้ม ใบใหญ่หนาใบดกฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วรากเดินดีทะลุแล้วนะคะ ไซส์นี้เลยนะคะ ลองทักมาดูนะคะ สนใจนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ พวงซับนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ แล้วก็จะมีหริพุนชัยนะคะ ในส่วนของหริพุนชัยนะคะ ถ้าเป็นกระถางสี่นิ้วก็คือไซส์เล็กนะคะ ก็คือเล็กก็ไม่เล็กหรอกค่ะ ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ แต่ถ้าเป็นกระถางหกนิ้วนะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เขาเป็นไม้เก่าใบยาว เป็นไม้กระดูกสีน้ำตาลนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ หริพุนชัยนะคะ มีนามว่าหริพุนชัย สวยมากเลยนะคะ แต่ดูแล้วก็ไม่แตกต่างกันนะคะ ต่างกันแค่กระถางนะคะ อันนี้ก็คือกระถางสี่นิ้วนะคะ ต้นนี้ก็ เป็นกระถางสี่นิ้วนะคะห้าสิบบาท ไซส์นี้เลยค่ะ ถ้าเป็นกระถางหกนิ้ว ก็ใหญ่แค่กระถางเองนะคะ เอ่อก็ถ้าใครอยากได้ไซส์กระถางใหญ่ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับกระถางเล็กนะคะก็ห้าสิบบาทนะคะ เอ่อลืมบอกไปนะคะในการส่งนะคะ ถ้าใครสั่งหนึ่งถึงสี่ต้นนะคะ แม่ค้าคิดค่าส่งห้าสิบแต่ถ้าสั่งห้าต้นขึ้นไปนะคะ แม่ค้าส่งให้ฟรีนะคะ ที่สวนเราส่งจริงนะคะ ส่งจริงค่ะ เพราะว่าเรามีบอนสีจริงๆนะคะ อ่าหลายท่านถามมาว่าสวนอยู่ที่ไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามเดิมๆนะคะ ในคลิปก่อนๆเก่าๆแม่ค้าก็ได้แจ้งไปหลายครั้งนะคะ สวนของเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านนายาวนะคะ หมู่สิบห้านะคะ ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ก็คือถ้าสนใจอยากมาชมที่สวนนะคะ ทางสวนก็ยินดีต้อนรับนะคะ แต่ว่าจะต้อง โทรมานัดก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะว่าแม่ค้าเป็นเกษตรกรนะคะ เป็นเกษตรกร หรือว่าเป็นแม่ค้าที่ขายของตามตลาดนัดบ้างเป็นบางวันนะคะ โทรมาทักก่อน โทรมานัดไว้ก่อนนะคะ แม่ค้าก็จะจัดเวลาให้นะคะ ถ้าว่างวันไหนแม่ค้าก็จะมาเข้าสวนแทบทุกวันนะคะ ถ้าเป็นกลางวันหรือว่าอะไรอย่างนี้แม่ค้าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในสวนนะคะ อ่าเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ